จังหวัดสกลนครนะครับติวเข้มจัดอบรมพนักงานนะฮะขับรถรับส่งนักเรียนนะครับเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ ที่ห้องศรีสกล เอ โรงเรียนมาจิสติกสกลนครนะครับนายวีระฤกษ์วานิชกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับรถรับส่งนักเรียนจังหวัดสกลนครนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและปลูกจิตสำนึกนะฮะในการขับขี่รถรับส่งนักเรียนที่ถูกต้องตามกฎจราจรให้แก่ผู้ประกอบการเจ้าของรถและผู้ขับรถรับส่งนักเรียนนะครับในพื้นที่จังหวัดสกลนคร โดยผู้ขับขี่รถรับส่งนักเรียนนะครับเจ้าของรถและผู้ประกอบผู้ประกอบการนะครับถือเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการนำพาเด็กนักเรียนเยาวชนออกจากบ้านไปส่งที่โรงเรียนนะฮะนอกจากจะได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรทางบกตลอดจนกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับต้องมีจิตสำนึกและมารยาทในการขับรถตลอดจนตรวจสอบสภาพตัวรถและอุปกรณ์ส่วนควบคุมของรถนะครับที่นำมาใช้รับส่งนักเรียนรวมถึงการขออนุญาตจดทะเบียนเป็นรถรับส่งนักเรียนที่ถูกต้องให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะได้ไว้วางใจซึ่งโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับรถนักเรียน รถรับส่งนักเรียนนะครับจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยผู้เข้ารับการอบรมนะครับจะได้รับความรู้จากวิทยากรนะครับเช่นตำรวจภูธรบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับและสำนักสำนักงานขนส่งจังหวัดเพื่อให้มีทักษะในการขับรถอย่างปลอดภัยปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับและมีจิตสำนึกในการให้บริการ ทั้งนี้นะครับเพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนเกิดความมั่นใจในความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียนนะครับป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอันเกิดกับรถรับส่งนักเรียนพร้อมทั้งส่งเสริมให้มีการขออนุญาตใช้รถเพื่อรับจ้างรับส่งนักเรียนให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ